โคตรเด็ดกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมกับวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับผมยังไงก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านด้วยและกันนะครับผม สิบหกนาฬิกาครับผมคาชิมะนะครับผมพบกับโคบะนั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังบอยครับผมพบกับชูลิสนะครับผมแล้วก็มิดเทิลแลนด์นะครับผมพบกับแลนเดอร์ด้วยและกันนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงวันนี้มีสามคู่ใหญ่ๆต่างเวลามาให้ดูกันด้วยและกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเวลา สิบหกนาฬิกาหรือว่าสี่โมงเย็นบ้านเรานะครับผมหรือว่าห้าทุ่มบ้านเรานะครับผม ยี่สิบสามนาฬิกาและก็เที่ยงคืนบ้านเราครับผมหรือว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นนั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเรามาดูที่คู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมกับคาชิมะครับผมพบกับอ่าเวสเซลวิเซลนะครับผมคาบะนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นลีกญี่ปุ่นที่เรียกได้ว่าหืมน่าจะจับตามองแล้วก็น่าจะดูเดือดเผ็ดมันพอสมควรเลยและกันนะครับผมก็เป็นว่ายังไงในช่วงนี้อาจจะมีทีมแปลกๆทีมที่ไม่คุ้นหูคุ้นตากันสักเท่าไหร่นะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยรอบอลยุโรปเปิดฤดูกาลนะครับผมน่าจะได้ดูเดือดเผ็ดมันอย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะดูที่คู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมก็เป็นทางด้านของ ทางด้านของวิเซลนะครับผมที่เรียกได้ว่าชนะมาสามนัดติดเลยแล้วกันนะครับผม ก็ส่วนสถิติการพบกันนี่เรียกได้ว่าเป็นทางด้านของ เป็นทางด้านของ คาชิมะนะครับผมที่รู้สึกว่าจะ ทำได้ดีกว่าหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าล่าสุดนี่คาชิมะนะครับผมก็สามารถที่จะชนะได้นั่นเองนะครับผมในนัดล่าสุดแต่ว่าเรียกได้ว่าความฮึกเหิมของวิเซลนี่อาจจะ นำกลับมาชนะได้นะครับผมแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมขออนุญาตทาง กาทางด้านของวิเซลคาบะและกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมส่วนทางด้านของยังบอยพบกับชูลิสนะครับผมก็ยังบอยนี่หลายๆคนอาจจะ อาจจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับผมกับทีมที่เรียกได้ว่าเจอแมนยูทีไรนี่ต้องมีแบบว่าความสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องแมนยูลิเวอร์พูลที่ผ่านมานี่เอาไว้คุยกันท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมอ่ะห้าทุ่มนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งลีกที่เรียกได้ว่ามีขาประจำในการเข้าเข้าไปอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเข้ารอบที่จะไปคัดเลือกที่จะเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกับ ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าทั้งซูริตทั้งทางด้านของยังบอยก็เป็นขาประจำนั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ลองดูแล้วกันนะครับผมว่าคู่นี้นี่ head to head เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมเพราะว่าอ่าต้องเรียกได้ว่าเราไม่ค่อยดูลีกพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับผม อ่าก็ head to head ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังบอยครับผมยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมสามนัดติดนะครับผมส่วนซูริสนะครับผมก็นัดล่าสุดถึงจะแพ้มานะครับผมแต่ว่าสองหน้านัดอ่าสองนัดก่อนหน้านี้นี่เรียกได้ว่าโอ้โหเลยแล้วกันนะครับผมโอ้โหยังบอยนี่เรียกได้ว่าก่อนหน้านั้นนี่ชนะถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์เลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เรียกได้ว่าขยี้ทีมคู่แข่งได้สนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะอย่างแน่นอนนะครับผมส่วนสถิติการพบกันนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นทางด้านของ เป็นทางด้านของ ซูริตนะครับผมที่น่าจะทำได้ดีกว่านะครับผมแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยยังไงผมขออนุญาตเอ็นเอียงไปทางที่ยังบอยแล้วกันนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมส่วนเวลาเที่ยงคืนครับผมก็เป็นอีกหนึ่งลีกที่เรียกได้ว่าน่า ทีมหลายคนอาจจะคุ้นตาสโมสรนะครับผมแต่ว่าไม่คุ้นชื่อทีมสักเท่าไหร่นะครับผมกับมิทเทิลแลนด์นะครับผมพบกับทางด้านของเลนเดอร์นั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงกันแล้วแต่เนี่ยตาสัญลักษณ์ของสโมสรนี่อาจจะไม่คุ้นหูคุ้นตาใครหลายๆคนนะครับผมแต่ว่าทางด้านของผมนี่เรียกได้ว่าคุ้นหูคุ้นตาอย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็กาผิดกาถูกให้ดีๆด้วยแล้วกันนะครับผมฟังหูไว้หูหรือว่าจะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยและกันนะครับผมแล้วก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะสมัครสมาชิกนะครับผมก็สามารถที่จะสมัครได้เลยนะครับผมเพียงแค่คลิกที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ก็ได้เลยแล้วกันนะครับผมหรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์โดยตรงได้เลยนะครับผมกับ ฟีฟ่า หนึ่งสอง Go นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีสองช่องทางให้คุณได้เลือกด้วยและกันนะครับผมอ่ะมาดูกันต่อเลยดีกว่านะครับผมกับเวลาเที่ยงคืนในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราต้องดู head to head แหละเพราะคู่นี้ผมเองก็ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมกาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่ head to head นี่ ก็เป็นทางด้านตัวต้องเรียกได้ว่าสูสีพอสมควรเลยแล้วกันนะครับผมทางด้านของเลนเดอร์นะครับผมก็เรียกได้ว่ายังไม่แพ้ใครเลยในสามนัดติดนะครับผมส่วนทางด้านของ มิทเทน มิทเทิลแลนด์นะครับผมก็เรียกได้ว่าชนะมาสองนัดติดนะครับผมแต่ว่านัดล่าสุดนี่ก็แพ้ไปนั่นเองนะครับผมอ่ะก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่สถิติอาจจะมี เขาเรียกอะไร แบบไม่สามารถวัดได้นะครับผมแต่ว่าก็เป็นแนวทางให้เราได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดู head to head ของทั้งสองทีมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่าสองทีมนี้เจอกันเป็นอย่างไรบ้างอ่าก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมโอ้โหเป็นด้านของมิทเทิลแลนด์นะครับผมที่เรียกได้ว่าเหนือกว่าเห็นๆเลยแล้วกันนะครับผมก็เป็นว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยคู่นี้ก็ไม่น่าจะผิดโพยไป ได้ ยากนะครับผมก็น่าจะเป็นทางของมิทเทิลแลนด์นะครับผมก็ต้องกาไปที่นี่เลยแล้วกันนะครับผมมิทเทิลแลนด์ก็เอาเป็นว่ายังไงก็สรุปตามนี้แล้วกันนะครับผมสามคู่ใหญ่ๆก็เออเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ผมเองคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
Your pride gon' dance now.